รื่องเดียวที่มันจะไหลรวมสู่จุดเดียวรู้ไหมเรื่องอะไร ความอยาก ตัณหา ถ้าเราไม่มีความอยากสักตัวเดียวนะเราจะไม่อยากได้ทรัพย์สมบัติของใครเลยเราจะอยากได้อยากมีอยากเป็นเฉพาะทรัพย์สมบัติที่ตัวเองเนี่ยแสวงหามาได้ แต่ทรัพย์สมบัติใดที่ตัวเองไม่ได้แสวงหามาได้เราจะไม่มีความโลภเพ่งเล็งอยากได้ทรัพย์สมบัติของคนอื่นเขา เราจะไม่มีวันคิดว่านี่คือทรัพย์ของฉันนี่คือสิ่งที่ฉันสมควรแก่การได้รับเพราะฉันทำงานหนักทำงานมากคู่ควรต่อการได้สิ่งนั้นสิ่งนู้นสิ่งนี้เราจะไม่คิดอย่างนี้เลยเพราะอะไรเพราะเราไม่อยากได้ทรัพย์ของคนอื่นอย่างที่อาจารย์อธิบายกุศลกรรมบท10 ข้อแรกเมื่อกี้เนี่ยหนึ่งในนั้นคือความรู้สึกนึกคิดในใจเราว่าเราอย่าโลภเพ่งเล็งอยากได้ทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นเขา ถ้าเราไม่มีมโนกรรมคือใจ ใจเราไม่คิดเริ่มต้นคิดอ่ะ ไม่เริ่มต้นคิดว่าเราอยากได้ของเขาการกระทำจะเกิดขึ้นได้ไหม ไม่ได้เวลาเราจะฉ้อโกงใครเราต้องวางแผนก่อนนะต้องวางแผนก่อนต้องคิดก่อนว่าจะทำอะไรดังนั้นทุกการกระทำทางกายทุกคำพูดทางวาจามาล้วนแล้วแต่มีการรู้สึกนึกคิดปรุงแต่งมาก่อนโดยมีเจตนาเข้าไปเป็นองค์ประกอบในการที่เราจะประพฤติกระทำในสิ่งนั้น เรามีเจตนาในการวางแผนเพื่อฉ้อโกงทรัพย์เขา มันเริ่มต้นจากความคิดถ้าเราคิดแต่ยังไม่ลงมือทำความผิดยังไม่สำเร็จแต่ถ้าเราเริ่มต้นคิดแล้วลงมือกระทำความผิดย่อมสำเร็จเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นอย่าให้ความผิดมันเกิดขึ้นตั้งแต่ในใจเพราะถ้าเราคิดอยากได้ทรัพย์ของคนอื่นซ้ำๆบ่อยๆเราจำไว้คนโกงมันไม่ได้เห็นและหยิบเลยมันต้องคิดมาก่อนแล้ว คิดมาก่อนว่ามันจะหาวิธีในการยังไงทำให้หยิบมาแล้วเขาจะไม่เห็นทำให้ทำวิธีตกแต่งบัญชียังไงที่ทำให้เขียนบัญชีตกแต่งบัญชีแล้วดึงมาแล้วเนี่ยมันจะดูเนียนที่สามารถนำทรัพย์ตรงนั้นมาเป็นของฉันเองได้ แสดงว่ามันต้องผ่านกระบวนการความคิดทุกอย่างพระพุทธเจ้าจึงสอนว่ามโนกรรมคือความรู้สึกนึกคิดตรีตรึกทางใจเนี่ยให้ผลหนักที่สุดให้ผลมากที่สุด เพราะอะไรทุกอย่างมันเริ่มต้นจากใจไม่คิดออกมาไม่ได้ พระพุทธเจ้าจึงสอนเราละทิ้งความคิดตั้งแต่ปัจจุบันพอเราเริ่มคิดเร็วคิดชั่วคิดจะเบียดเบียนคนอื่นแล้วคิดจะฉ้อฉลฉ้อโกงคนอื่นแล้วเฮ้ยความคิดมันเกิดปรากฏขึ้นมาเราเริ่มอยากได้ของเขาให้ตั้งสติรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันแล้วทิ้งความคิดเสียแล้วกลับมาพิจารณาใคร่ครวญตามความเป็นจริงว่าเฮ้ย ทำไมเราถึงมีนิสัยคิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาได้วะต่อไปนี้เราจะเปลี่ยนตัวเองใหม่เราจะไม่คิดเรื่องนี้อีกแล้วแล้วก็เอาสติกลับมาตั้งอยู่กับกายเมื่อสติมาตั้งอยู่กับกายมารผู้มีบาปจะทำอันตรายแก่เราไม่ได้มารผู้มีบาปในกรณีนี้คือความฉ้อฉลฉ้อโกงจากความคิดชั่วคิดเลวของตัวเอง ดังนั้นหน้าที่เราคือรีบทิ้งความคิดชั่วคิดเลวนี้ให้เร็วแล้วมองเห็นโทษของความคิดนี้การมองเห็นโทษของความคิดนี้มองเห็นโทษยังไง เช่นการมองเห็นโทษว่าเฮ้ยถ้าเราไปฉ้อโกงเขามาเราจะต้องติดคุกติดตารางไปกี่เดือนกี่ปีกี่คืนในคุกในตารางเนี่ยมันได้รับทุกข์ทรมานแสนสาหัสยังไง อาจารย์เนี่ยมีโอกาสในการไปบรรยายที่เรือนจำเนี่ยเยอะมาก ไปตอนนี้น่าจะเป็นหลักเกือบหมื่นคนได้แล้ว ที่กระจายไปทั่วประเทศเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะมีเดินทางไปที่เชียงใหม่ สถานหญิงกับเรือนจำกลางที่เชียงใหม่2ที่ก่อนหน้านี้เดี๋ยวก็จะมีไปอีกเร็วๆนี้ก็จะมีไปที่ระยองอีกเรือนจำกลางระยองซึ่งคนเนี่ยอยู่กันเนี่ยประมาณ 7,000 คนก็จะแบ่งเป็นแดนๆอาจารย์ก็มีโอกาสในการเข้าไป เวลาเขานั่งกันเนี่ยนั่งฟังการบรรยายหรือนั่งฟังธรรมมารู้ไหมว่าเขาไม่ได้มีโอกาสนั่งเก้าอี้แบบพวกเรานะ พวกเราเนี่ยยังมีโอกาสในการนั่งฟังไปดื่มชากินอะไรเนี่ยขนมเนี่ยยังมีความรีแลกซ์ในการใช้ชีวิตตัวเองได้ใช่ไหมแต่คนที่ติดคุกติดตารางเนี่ยมันทุกอย่างมันอยู่ในกฎระเบียบ พื้นที่ประมาณเนี้ย เขาสามารถให้คนนั่งรวมกันได้ถึง1,000 คน เชื่อไหมเข่าเนี่ยกระทบกับเข่านั่งพื้นหัวเข่าชนกันนั่งติดกันเป็นเทือกห้ามลุกออกจากที่จะยังไงก็แล้วแต่ห้ามลุกออกถ้าลุกออกมึงเจอกระบอง เพราะเขาไม่รู้ว่าจะลุกไปไหนจะทำอะไรจะลุกมาทำร้ายใครหรือเปล่ามันไม่รู้เพราะว่ามันอยู่ในพื้นที่ของการควบคุมต้องอยู่ในระเบียบวินัยอย่างเป๊ะๆพูดไม่ได้ส่งเสียงไม่ได้ยกเว้นตั้งคำถามในขณะที่บรรยายเขาจะมีความเป็นระบบระเบียบทุกอย่าง ใส่ชุดเดิมชุดที่เขาใส่กันเป็นประจำเป็นยูนิฟอร์มที่เขามีอยู่ของแต่ละแดนของแต่ละคนจะมีสีแยกจำนวนปีของตัวเองอาหารการกินก็ไม่ได้เลิศเลอ perfect นะที่จะมานั่งแบบ อยากกินตอนไหนก็กินอยากดื่มอะไรตอนไหนก็ดื่มไม่มีทุกอย่างต้องอยู่ในระเบียบเวลาหิวแค่ไหนก็ต้องอดทน บ่ายสามเนี่ยขึ้นห้องนอนแล้ว พวกเรานี่บ่ายสามยังนั่งเรียนหนังสือที่โรงเรียนอยู่เลยแต่พวกนี้ขึ้นหอนอนแล้วแล้วไม่มีโอกาสได้เห็นแสงตะวันแล้วเพราะขึ้นหอนอนมาเป็นห้องปิดหมดไม่มีโอกาสได้เห็นนั่นน่ะออกมาอีกทีนึงคือตอน6 โมงเช้า7 โมงเช้า ทำอย่างเงี้ยวนลูปทุกวันแล้วก็นอนติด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 กัน ใครทำอะไรผิดแปลกพิสดารคนก็จะมองอยู่ตลอดเวลามันมีแต่ความลำบากลำบนอาหารก็สะอาดบ้างสกปรกบ้าง อาหารก็อร่อยบ้างไม่อร่อยบ้างกินอิ่มท้องบ้างไม่อิ่มท้องบ้าง ไปตามที่เขาจัดระบบระเบียบไว้ให้แล้วต้องทำงานทั้งวัน ทำงานตลอดเวลา เพื่ออะไรเพื่อชดใช้การกระทำของตัวเองที่อยู่ในนั้น ถ้าเรามองเห็นโทษเราจะไม่กล้าลงมือทำในสิ่งนั้น ถ้าเรามองเห็นโทษเช่นอย่างพวกเราเป็นเด็กถ้าวันหนึ่งเรามีแฟน เราอยากจะมีแฟนขึ้นมาแล้วเราชอบคนเนี้ยแต่ปรากฏเราไปมองเจอไอ้คนเนี้ยเราไปรู้สันดานมาว่าสันดานมันเนี่ยชั่วเลวสุดๆเลย ชอบโกง ชอบนอกใจพูดจาหยาบคาย ชีวิตไม่มีดีเงินทองก็ไม่มีมันจ้องถ้ามันคบใครมันจะเกาะคนนั้นเราคิดว่าเราอยากได้คนประเภทนี้มาเป็นแฟนไหม คงไม่มีใครอยากได้ถูกต้องป่ะทำไมเราถึงไม่อยากได้ เพราะเรามองเห็นความสันดานความชั่วของมันถูกต้องไหมนั่นแหละเรียกว่าการมองเห็นโทษ มองเห็นโทษว่าถ้าเอาคนสันดานแบบนี้มาอยู่ในชีวิตวุ่นวายไหมวุ่นวายแน่ใช่ไหมเนี่ยเรียกว่าการมองเห็นโทษเมื่อเรามองเห็นโทษของสิ่งใดเราจะไม่หยิบฉวยเอาสิ่งนั้นเนี่ยมาอยู่ในชีวิตของเรา ถ้าเรามองเห็นโทษ แต่ถ้าเรามองไม่เห็นโทษ เราจะไปหยิบฉวยทุกอย่างเนี่ย มาในการใช้ชีวิตของเรา เช่นเดียวกับการทุจริตคอร์รัปชัน ถ้าเรามองไม่เห็นโทษของการทุจริตคอร์รัปชันเรามองเห็นแต่ประโยชน์ของมันว่าเฮ้ยการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยทำให้เราได้เงินได้ทองเยอะมากเลย ไม่มีใครจับได้หรอกคนก็ทำมาตั้งเยอะตั้งแยะเราไม่เห็นมีใครโดนจับได้เลย อันนี้เรียกว่ามองเห็นแต่ประโยชน์ มองเห็นแต่รสอร่อยของมัน แต่ไม่เคยมองเห็นโทษที่เกิดขึ้นเลย เราไม่ไปมองเห็นโทษว่าเวลาเขาโดนจับได้เขาโดนยึดทรัพย์กันเนี่ยหนักหนาสาหัสขนาดไหนเขาโดนยึดทรัพย์กันจนครอบครัวเนี่ยล่มจม จนครอบครัวเนี่ยไม่เหลือมีเงินมีแม้แต่บาทเดียวแม้แต่บ้านก็ไม่มีอยู่ ตัวเองโดนเป็นคนฉ้อโกงเพื่อตอบสนองต่อตัวเองคนเดียว แต่กลายเป็นสร้างความเดือดร้อนให้กับคนในครอบครัวไม่มีที่ซุกหัวนอน ถ้าเรามองเห็นโทษแบบนี้ เราจะไม่กล้าลงมือทำในสิ่งนั้น ดังนั้นในฐานะที่พวกเราเป็นเด็ก เราจะมองเฉพาะจุดที่เรียกว่าประโยชน์เพียงอย่างเดียว เราซื้อขนมกิน เราสนใจซื้อขนมกินนั้นเพราะมันอร่อย แต่เราไม่เคยมองเห็นโทษของมันว่ามันจะส่งผลต่อโรคภัยไข้เจ็บยังไงเราได้บ้าง ใช่ไหมเรากินขนมเราไม่เคยสนใจหรอกว่ามันจะทำให้เราเป็นโรคไตได้ เพราะเราอายุยังน้อย สุขภาพร่างกายยังแข็งแรง แต่คนที่โฟกัสเรื่องนี้คือใครรู้ไหมคนแก่ คนแก่จะเริ่มโฟกัสแล้วว่ากินเค็มมากเกินไปหมอสั่งห้ามกินเค็มเยอะเดี๋ยวเป็นไต หมอสั่งห้ามกินหวานน้อยๆเพราะมีภาวะจะเป็นโรคเบาหวาน เพราะอะไร เพราะร่างกายมันเริ่มเหี่ยวย่นทรุดโทรมไปตามกาลเวลา เขาเริ่มมองเห็นอะไรละ เริ่มมองเห็นโทษจากการใช้ชีวิตของตัวเองแล้วว่าการกินเยอะเกินไปนำมาซึ่งโรคภัยไข้เจ็บของเรา แต่ด้วยความที่เราเป็นเด็กอะเรามองไม่เห็นโทษภัยที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เพราะเรากินเค็มขนาดไหนก็ตาม มันก็ไม่มีโอกาสในการเป็นโรคไต เพราะอะไร ไตมันยังแข็งแรงดีอยู่ กินหวานยังไงมันก็ยังไม่มีโอกาสในการเป็นเบาหวาน เพราะอะไร ร่างกายเรายังแข็งแรงดีอยู่ แต่รู้ได้ยังไงว่าวันนี้เราอายุ 17 18 19 แต่วันหนึ่งข้างหน้า อนาคตข้างหน้าเนี่ยเราอาจจะ อายุที่ประมาณสัก 40 เราอาจจะไปป่วยเป็นโรคไตในเวลานั้นก็ได้ เห็นไหมมันเริ่มเกิดขึ้นแล้ว ปัญหามันเริ่มเกิดขึ้น